หากกล่าวถึงชุมชนเข้มแข็ง คงหมายถึง ชุมชนที่พึ่งตนเองได้ ผู้คนในชุมชนมีแต่ความรัก ความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน เป็นสังคมแบบพึ่งพา รวมถึงการให้ความร่วมไม้ร่วมมือ ร่วมแรงร่วมใจ ในการพัฒนาให้เกิดความมั่นคง ยั่งยืน ภายใต้การขับเคลื่อนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง บ้านนาผาง ตำบลห้วย อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ คือหมู่บ้านที่กำลังกล่าวถึง จากเดิมที่มีปัญหาด้านการเกษตรมากมาย เช่น ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำ ดินขาดอินทรีย์วัตถุ ความอุดมสมบูรณ์ต่ำ ผลผลิตข้าวลดลง เกษตรกรใช้สารเคมีในการทำการเกษตรอย่างไม่ถูกต้องและเหมาะสม ส่งผลกระทบต่อสภาพแวดล้อม และสุขภาพของผู้คนในชุมชน ต้นทุนการผลิตที่สูงขึ้น ผลผลิตและราคาต่ำลง ปัญหาต่างๆเหล่านี้เป็นอุปสรรคและบั่นทอนความเข้มแข็งของชุมชนให้อ่อนแอลง พร้อมกับปัญหาด้านสุขภาพของผู้คนในชุมชนก็เช่นเดียวกัน จากปัญหาดังกล่าว จึงเกิดการรวมตัวของชาวนา 25 คน จับมือกันต่อสู้เพื่อเอาความอยู่เย็นเป็นสุขกลับคืนมาสู่ชุมชน โดยการปลูกข้าวอินทรีย์ตามคำแนะนำของนักวิชาการส่งเสริมการเกษตร สำนักงานเกษตรอำเภอปทุมราชวงศา ภายใต้กรอบการดำเนินงานตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จนกระทั่งปีพุทธศักราช 2548 กรมส่งเสริมการเกษตรได้มีนโยบายส่งเสริมการดำเนินงานด้านการรวมกลุ่ม ภายใต้พระราชบัญญัติส่งเสริมวิสาหกิจชุมชน กลุ่มจึงได้ขอยื่นจดทะเบียนจัดตั้งเป็น วิสาหกิจชุมชนผู้ปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์บ้านนาผาง เมื่อวันที่ 3 พฤศจิกายน 2548 ปัจจุบันมีสมาชิกทั้งหมดจำนวน 125 ราย โดยมีนายจำปาคำแพงเป็นประธานกลุ่ม และมีนายธีรวัฒน์พันธุมาศเป็นเลขานุการ จากเดิมที่มีแค่การร่วมแรงร่วมใจกันต่อสู้เฉพาะชาวบ้านในชุมชน ปัจจุบันทางกลุ่มได้รับการสนับสนุนจากหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชน อาทิเช่น สำนักงานเกษตรจังหวัด สำนักงานเกษตรอำเภอปทุมราชวงศา สำนักทรัพยากรน้ำบาดาลเขต 11 อุบลราชธานี กรมทรัพยากรน้ำบาดาล สำนักงานส่งเสริมอุตสาหกรรมภาค 7 อุบลราชธานี สำนักงานพัฒนาชุมชน เทศบาลตำบลห้วย และหน่วยงานอื่นๆอีกมากมายที่ไม่ได้กล่าวถึงในการสนับสนุนทางด้านวิชาการ ด้านปัจจัยการผลิต ด้านเงินทุน และเครื่องจักรที่ใช้ในกระบวนการผลิต จากกิจกรรมการปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์เพียงอย่างเดียว คงไม่ใช่ทางรอด กลุ่มจึงขยายกิจกรรมให้หลากหลายและสอดคล้อง เกื้อหนุนกิจกรรมของสมาชิก โดยเน้นการลดต้นทุนการผลิต และเพิ่มรายได้เป็นหลัก อาทิเช่น โรงสีข้าวชุมชน การผลิตปุ๋ยอินทรีย์ชีวภาพ การแปรรูปข้าว การปลูกผักปลอดสารพิษ การเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ เป็นต้น ซึ่งล้วนแต่เป็นกิจกรรมที่ช่วยให้คนในชุมชนสามารถพึ่งตนเองได้ ทุกครอบครัวมีรายได้เพิ่มขึ้นจากการปันผลกำไรในทุกปี จากที่กล่าวมา กิจกรรมที่มีความโดดเด่นและมั่นคง สร้างความเข้มแข็งให้กลุ่มและชุมชนคือ การปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ โดยสมาชิกรวมกลุ่มการผลิต ภายใต้การกำกับดูแลของสำนักงานเกษตรอำเภอปทุมราชวงศา และหน่วยงานภาครัฐที่เกี่ยวข้อง ผลผลิตของกลุ่มผ่านการตรวจสอบ และได้รับการรับรองคุณภาพใบคิว จากกรมวิชาการเกษตร และผ่านมาตรฐานเกษตรอินทรีย์จากประเทศสหรัฐอเมริกา ประเทศญี่ปุ่น และสหภาพยุโรป ในปี 2555 สามารถผลิตข้าวได้ทั้งหมด 650 ตัน ทางกลุ่มได้นำข้าวเปลือกส่งขายให้กับกลุ่มผู้ผลิตข้าวหอมมะลิอินทรีย์ อำเภอตระการพืชผล จังหวัดอุบลราชธานี และส่วนหนึ่งได้นำไปแปรรูปเป็นข้าวกล้อง เพื่อส่งขายในเขตพื้นที่และต่างจังหวัด นอกจากนั้นกลุ่มยังพัฒนาและคิดค้นนำข้าวพันธุ์อื่นๆ เช่น ข้าวหอมนิล ข้าวหอมมะลิแดง มาทดลองปลูกตามหลักวิชาการ รวมถึงการคิดค้นด้านการแปรรูปด้วยภูมิปัญญาต่างๆ เช่น การผลิตข้าวฮาง การผลิตข้าวกล้องงอก เพื่อเปิดโอกาสทางการค้าอีกทางหนึ่ง รองลงมาคือ กิจกรรมผลิตปุ๋ยอินทรีย์ ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เกี่ยวเนื่องและสนับสนุนกิจกรรมการปลูกข้าวหอมมะลิอินทรีย์ กลุ่มจะนำเศษวัสดุที่เหลือจากโรงสีข้าวมาผลิตเป็นปุ๋ยอินทรีย์ และนำไปจำหน่ายให้สมาชิกในราคาถูก ส่วนเกินความต้องการของสมาชิก จะนำจำหน่ายให้เกษตรกรรายอื่นต่อไป ในปี 2555 กลุ่มสามารถผลิตปุ๋ยอินทรีย์ได้จำนวน 250 ตัน กิจกรรมโรงสีข้าวชุมชน เป็นกิจกรรมที่กลุ่มตั้งใจและมุ่งมั่นที่จะดำเนินการให้มีความมั่นคงและเข้มแข็ง เนื่องจากเป็นกิจกรรมที่จะสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับผลผลิตของกลุ่ม จากที่เคยจำหน่ายในรูปแบบข้าวเปลือกอย่างเดียว แต่เมื่อนำมาแปรรูปเป็นข้าวสาร ข้าวกล้อง หรือข้าวฮาง ก็เป็นการเพิ่มทางเลือกและโอกาสทางการตลาด มีความสามารถในการแข่งขันได้สูงขึ้น สำหรับกิจกรรมการปลูกผักปลอดสารพิษ และการเลี้ยงปลาในบ่อซีเมนต์ เป็นกิจกรรมเสริมของกลุ่ม ที่สมาชิกดำเนินการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียง ใช้บริโภคในครัวเรือน ที่เหลือก็จำหน่ายเป็นรายได้อีกทางหนึ่ง ทั้งหมดนี้คือความสำเร็จที่ชาวบ้านนาผางภาคภูมิใจ และรางวัลแห่งความสำเร็จนี้ทำให้กลุ่มได้รับรางวัลชนะเลิศการประกวดวิสาหกิจชุมชนระดับจังหวัด ปี 2555